เพราะอะไร เพราะมีผู้เดินตาม เพราะฉะนั้นผู้ที่เดินมรรคนี้ต้องมีผู้เดินตามได้ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยประกาศตัวเองบรรลุนู่นบรรลุแต่ไม่มีคนทำได้เลย
ตอนนี้เห็นข่าวอะไรที่เกี่ยวกับ
ใช่ไหม
อย่างอื่นอะ
อืมสาธุ
ก็จะรู้สึกเลยว่า ในใจเขาก็เหมือน ไม่สนใจคือทิ้งเลยเห็นแล้วก็เป็นเรื่องน่าตลกขบขันแทนคือ
อืม
ไม่ใช่ของจริงแน่ๆค่ะท่านอาจารย์เพราะว่า เหมือนเป็น ชาญฤาษีเต็มตัวเลยที่ขึ้นขึ้นมากัน
อืม ใช่ถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะค่อยๆรู้ค่อยๆเรียนรู้แต่ว่าเมื่อรู้แล้วก็ต้องวางวางวางไม่เอาแล้วก็พยายามอย่าเข้าไปเสพถ้าเราไปเสพเนี่ยมันจะเพลิน
อืม
พอมันเพลินปุ๊บมันจะยึดโดยไม่รู้ตัว แล้วก็จะชอบพอเหมือนเราเราลองลองไปดูดิถ้าเราชอบโพสต์เฟซ ชอบอ่านไลน์แล้วถ้าเราไม่รู้จักเราก็จะเอ๊ะใครมาคอมเมนต์หรือยังถูกใจเขาคอมเมนต์ว่าไง
อืม
มันก็จะเข้าไปดูอยู่เงี้ยเข้าไปดูเงี้ยแล้วระดับของท่านบุญนิดาเนี่ย ระดับเนี้ยทุกท่านจะเหมือนกัน
กามแรง
ตามจะแรงแล้วจะวิ่งหาพวกนี้หมดเลยจะเข้าไปดู
<chuckles>
YouTube จะเข้าไปดูสารพัดเลยแต่ถ้าเป็นหน้าที่การงานเราก็ดับผัสสะไปแล้วก็ทำไปตามหน้าที่ นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็จะเบาบางลงแต่ถ้าเรามีความปรารถนาตั้งใจไปดูเนี่ยจะเป็นปัญหาทันที ถ้าเป็นเป็นหน้าที่การงานไม่เป็นไรเพราะเราต้องกินต้องใช้ต้องอยู่กับเขา และก็ต้องข้ามโอคานี้ไป แต่มันจะช้านิดนึงก็ไม่เป็นไร ใช่ไหมถ้าเรายังเดินมรรคเรายังปฏิบัติอยู่นะครับ แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปทีละนิดทีละนิด
ท่านอาจารย์คะต้องอยู่ถึงระดับไหนถึงจะถึงจะไม่ ถึงจะมุ่งตรงอย่างเดียวคะ คือต้องต้องผ่าน
ต้องต้องบรรลุชั้นอเนชา พอเธอบรรลุชั้นอเนชานี้จะเข้าระดับพระอรหัตมรรค
อ๋อ
เขาจะตรงดิ่งนะคะเนี่ยจะไปแล้วแต่ถ้าไม่ใช่ว่าจะไม่มีกรรมนะ
อืม ค่ะ
มันก็มีอยู่แต่ว่าน้อยลงน้อยลงน้อยลง นะแต่ช่วงเนี้ย จนถึงชั้นอเนชาจนจะถึงจะบรรลุชั้นอเนชาเนี่ย จะโดนดึงระเบิดเพราะอะไรเพราะอยู่ในระดับพระอนาคามี มีห้าระดับ
อ๋อ
ที่ส่งไปให้นั่นแหละ เนี่ยจะอยู่ในตอนนี้เราอยู่แค่อุทังโสโตอัครามี
อืม โอ้โฮถ้ายิ่งสูงถ้าไม่ผ่านก็ยิ่งลำบากเพราะยิ่งติดนานกว่าเดิม
โอ้โห ยาวยิ่งสูงยิ่งลำบากนะคือมันจะติดยาว
คือถ้าถ้าถ้าขึ้นแล้วก็คือต้องสุด
ถ้าขึ้นแล้วต้องไปสุด
ถ้าขึ้นแล้วไม่สุดก็ลำบากแต่
ยาว <laughs> หนักกว่าเดิม หนักกว่าพระสกทาคามีเห็นไหมพระสกทาคามีนี่ยังนิดเดียวนะยังไงก็เข้านิพพาน ใช่ไหมโดนแค่นิดเดียวเองนะ
อืม
แต่ถ้าเดินขึ้นไปอย่างของท่านนี้เริ่มเดินขึ้นมาแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นพระองค์มีความมุ่งหมายว่าไงมาความประสงค์ว่าไงต้องการให้บรรลุในที่ธรรมหมด
อ๋อ
นั่นคือความมุ่งหมาย
คือ จุดจุดเป้าหมายไม่ได้ต้องการให้มาถึงแค่นี้แล้วหยุด
ต้องให้ไปถึงที่ธรรม
เพราะว่าถึงแค่นี้แล้วหยุดก็ลลำบากลำบากตัวเอง
นะ ใช่เพราะอะไรเพราะมันจะเดือดร้อนในภายหลัง เดือดร้อนตัวเองนั่นแหละ แล้วแล้วก็ต้องไปคาภพกันเยอะแยะไปหมด ใช่ไหมครับเมื่อไปคาภพแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสิ่งที่มันเกิดความวิตกกังวลลังเลสงสัยแล้วก็ต้องทนทุกข์ทรมานในภพนั้นถึงแม้ว่าจะเกิดเป็นเทวดาหรือเป็นพรหม แต่สุดท้ายมันก็นานมากไง อายุมันเป็นล้านล้านปีอะ
แต่พอไปอยู่แล้วจะจำอะไรได้ไหมคะ หรือไม่ได้
ได้
จะรู้ว่าตัวเองเคยทำอะไรอยู่
ใช่ ใช่
ความทรงจำยังสัญญาติดไปด้วยเหรอคะ
ยังอยู่ติดไปด้วย
งั้นก็ต้องเสียดายสิคะ
สัญญาไม่ได้ถูกลบสัญญาไม่ได้ถูกลบก็เหมือนกับว่าทุกท่านที่ยังไม่ได้มาเดินมรรค ใช่ไหมเวลาเขาไปได้รับชดใช้วิบากกรรมในนรกเขาจะจำได้เขาจะรู้แต่เมื่อเขากลับมาเป็นคนเขาจะจำไม่ได้
อ๋อ คือตอนเนี้ยจะไม่ทราบไม่รู้
ไม่รู้
แต่พอกลับไปแล้วก็จะรู้ว่าอ่ะ
ใช่ก็สัญญาไง
อ๋อ ก็ตัวเองก็ก็จะเสียดายเองว่าอีกนิดเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าจิต ไม่น่าทำเลย อ่าตรงนั้นก็จะทุบอกร่ำไห้ ใช่ไหมจะคร่ำครวญ
อ๋อถึงเป็น เป็นคำว่าเสียใจในภายหลังเพราะว่า
ใช่เสียใจในภายหลัง
พอจำได้เลยเสียใจด้วย
เขาจำได้ใช่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพวกที่เดินมรรคแล้วเนี่ยบางคนก็ประสบความสำเร็จบางคนไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าหย่อนยาน
อืม
แล้วก็ประมาท เพราะนั้นก็อย่าประมาทพยายามทำให้ได้มากที่สุด นะครับอย่าหยุดถ้าหยุดแล้วเนี่ยก็ให้หยุดที่วิมุตติญาณทัศนะ
ค่ะ จะได้มาเป็นแรงช่วยเหลือพระองค์ช่วยท่านอาจารย์
อ่าใช่ใช่แล้วก็จะได้มาอนุโมทนาสาธุช่วยกันกับ
ค่ะ
พระองค์เนาะ จะได้สามารถเปิดประตูนี้ทำให้ท่านอื่นได้ด้วย
กราบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
สาธุ สาธุครับ